มรงนะครับวันนตาเรืองขอการปฏิบัติองคนเข้า ที่จังหวัดกำนันตำบนบานิ้วทำหน้าที่ผู้แทนจากเครือ่ายองค์กรต้นแบบปอกเล่าและงานรนประเภณี่อดเล่าขึ้นในพืนที่ทำดื่มสุราแห่งชาติตลอเพียงเืียงนั่นแนละครัาวาฮานาในกรุงเทพฯกับข้วขออนุญาตขอให้ ด้วยความดีที่ได้ปฏิญาณตนด้วยความดีที่ได้ปฏิญาณตนปวดใจงดเล่าเข้ามาตาตามตัวติตัตัวตัวหวตัวจะตทางทงทศรันที่มาโน